สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง OM1818 อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงหมวก setup ที่ผมแต่งไว้เล่น BB gun นะครับผม อันนี้จะเป็นหมวก M88 หรืออีกชื่อหนึ่งนะครับคือ Pasgt Helmet นะครับผม น่าจะเป็นหมวกสงครามเย็นของสหรัฐนะครับผมแต่ขอย้ำอีกทีนะครับว่าหมวกนี้ไม่ใช่หมวกจริงๆนะครับกันกระสุนไม่ได้ อันนี้เป็นหมวกเกรด Airsoft เป็นพลาสติกโอเค เรามาพูดถึงก่อนว่าทำไมผมถึงเลือกหมวกตัวนี้ในการเล่น BB gun หรือว่าแต่งถ่ายรูปนะครับผม เหตุผลที่หนึ่งเลยนะครับ ผมชอบหมวกทรงนี้มากนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าผมอัปเดตอะไรไปบ้างกับหมวกตัวนี้ ปกติมันจะมาโล่งๆนะครับ รางตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ รางเมาส์ติดขาจับ Night Vision ครับ แล้วก็พวกสายรัดนะครับ ปกติตอนแรกๆที่จากโรงงานเนี่ยมันจะเป็นสายเดี่ยวนะครับ แต่นี้ผมอัปเกรดให้เป็นสายคู่ ไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ประมาณนี้สายคู่ตรงนี้นะครับ ถามว่ารางผมได้ติดไหมนะครับ ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเห็นไหมรางเป็นรางมิกนะครับ อันนี้ผมได้ทำการเจาะแล้วก็ทำการใส่รางมิกเข้าไป ที่จริงหมวกตัวนี้มันใส่รางมิกไม่ได้ แต่ทีนี้ผมได้ทำการเจาะไว้แล้วนะครับ โอเค อันนี้คือผมก็ทำการอัปเกรดพวกสายรัดแล้วก็พวกรางเอาไว้ติดอุปกรณ์ในอนาคตนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นพวกกระเป๋านะครับถ่วงน้ำหนักนะครับ อันนี้จะอยู่ด้านใน อันนี้ผมใช้ผ้าพรางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขาจับ Night Vision นะครับ เป็น Wilcox นะครับ เป็นเกรดพลาสติกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น PVS 15 นะครับ จะเป็นพลาสติกเหมือนกัน มันจะไม่ใช่ของจริงนะครับ อันนี้ PVS 15 เนี้ยจะเป็น dummy นะครับ เป็นเกรด Airsoft นะครับ ทุกอย่างเลยเป็นเกรด Airsoft หมด ผมเอาไว้แต่งลงสนามกับจำพวกถ่ายรูปนะครับ แบบใส่ถ่ายรูปเล่นๆนะครับอ๋อผมลืมบอกผมได้ทำการอัปเกรดโดยการติดฟองน้ำไม่รู้ในกล้องเห็นเปล่า ฟองน้ำติดเพื่อไม่ให้เวลาใส่หมวกนานๆจะมีอาการบาดเจ็บนะครับ ผมทำการอัปเกรดโดยการใส่พวกฟองน้ำ อันนี้จะเป็นรูเก่าก็คือรูของหมวก M88 สายเก่าที่มันเป็นสายเดียวอะแต่นี้ผมอัปเกรดให้มันเป็นสายคู่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ จริงตอนแรกๆเนี่ยหมวกจะทรงเดิมก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ โอเค มันจะโล่งๆอย่างนั้นนะครับ สายก็จะเป็นสายเดี่ยวเนาะ แต่นี้ผมอัพเป็นสายคู่ แล้วอัพขั้นต่อไปเนี่ย ผมได้เห็นรูปในอินเทอร์เน็ต คือเขาอารมณ์เหมือนว่าเอาราง MIG เนี่ยไปติดกับหมวก M88 หรือ Pasgt Helmet เนี่ยแหละ แล้วทีนี้ พอผมเห็นปุ๊บ โอ้โห ชอบมากเลย คือเป็นอะไรที่ว้าวมากนะครับ ผมก็เลยลองแต่งตามดูก็จะ ประมาณนี้ตามภาพนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดู แล้วจะมีคนถามว่าพี่ครับ ทำไมถึงเอาผ้ามาพรางเยอะจังเลย บอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไปเจอช่องช่องหนึ่งนะครับ แต่งหมวก M88 แบบใช้ผ้าพรางสวยมากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าผมจะหลงไหลในพวกแนวปานามาหรือสงครามเย็นของสหรัฐนะครับ เขาจะใช้ผ้ามาพรางนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ผมจะไม่ได้ใช้ลายเป็น Woodland นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นของสหรัฐเนี่ยตอนสมัยสงครามเย็นเวลาเขาพรางแนวปานามาเนี่ยเขาจะใช้แนว Woodland นะลายพราง Woodland เนาะแต่นี้ผมใช้ Green Ranger นะครับ โอเค แล้วทีนี้ พอผมลืมบอกอีกสาเหตุหนึ่งที่ผมพรางนี้ด้วยเพราะว่าไอ้เจ้าตรงรางตรงเนี้ย มันจะชอบเวลาผมวางหมวกอ่ะมันไม่รู้เป็นไรมือผมคือมันจะชอบหล่นกระแทกพื้นแล้วผมประเด็นคือเห็นภาพในอินเทอร์เน็ตเนี่ย แนวปานามาเนี่ยแหละมันจะใช้ผ้าในการพรางเนาะ เวลา พรางเนี่ยมันก็จะปิดในบริเวณนี้ เอาจริงๆถ้าเกิดไม่รวม night vision ด้วยเขาจะปิดทุกส่วนเลยจะใช้ผ้าพรางทุกส่วนเลยแต่ทีนี้ผมทำการดัดแปลงโดยการแบบพรางแค่ด้านหลังพอด้านหน้าจะเหลือไว้ให้ใส่กับ night vision อะไรเงี้ย แล้วทีนี้ รางแล้วอีกอย่างจุดประสงค์ที่ผมติดพวกสายพรางขออภัยครับลายพรางเนี่ยก็เพราะว่าเอามาบังพวกรางมิกนะครับ กันพวกตกแตกอะไรเงี้ยเพราะเวลาโดนทีนี่ก็เป็นรอยเนาะก็กลัวมันหักอะไรเงี้ย ก็เลยเอาผ้ามาพรางอีกอย่างหนึ่ง ผมไปดูช่องช่องหนึ่งมาเขาก็ทำ หมวก M88 แบบพรางสวยมากอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ ผมก็คิดว่าเอ๊ะเราจะแต่งรวมกันได้ไหมระหว่าง M88 ที่มีลายเหมือน Big 2000 กับ เมาส์เนาะ ถ้ามารวมร่างกับลาย Woodland เนี่ย ที่เป็นพรางในลักษณะนี้แต่เราเป็นแค่เป็น Green Ranger เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็คิดสักพักก็ลองวาดสเกลดูว่าหมวกจะหน้าตาเป็นไงก็สรุปมันก็สวยในระดับหนึ่งนะครับ ผมก็เลยทำการแต่งเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นหมวกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูอีกทีนะครับเผื่อคนลืม อันนี้อัพขั้นที่1ภาพจะเป็นประมาณนี้นะครับ ภาพที่2ก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูตอนใส่หมวกกันนะครับว่าเวลาใส่แล้วหน้าตาจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยนะครับผม
อันนี้ก็คือหน้าตาตอนแต่งหมวก M88 นะครับหรือ Pasgt Helmet นะครับ
ใส่ Night Vision
อันนี้ตอนใส่ Night Vision นะครับ
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแต่งหมวก M88 ถ้าเกิด ใครมีข้อสงสัยยังไงก็ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตาม Subscribe ให้กับช่อง OM1818 ด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วขอคนที่มาดูช่อง OM1818 นะครับ จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้นะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ปรารถนาสิ่งนั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ ช่อง OM1818 ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ